หายากมาก
วันนี้จะมารีวิวใบปัดหัวล็อกเฉพาะของ Super Viper นะคะ ตัวนี้เลยเพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้ดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะของเบนจะเป็นรุ่น Honda Civic FE นะคะ จะเป็นใบปัดหัวล็อกเฉพาะที่หายากมาก ที่ติดตั้งก็ง่าย ๆนะคะ ก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งกันนะคะ ก็เสียบเข้าไปเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ แนะนำว่าให้เปิดใบปัดไปก่อนสัก
Okay.
30 ทีนะคะ เพื่อไล่ฝุ่นแล้วก็ทำให้สารกาไฟนะคะ มันเคลือบหน้ากระจก เวลาเราเปิดน้ำหรือน้ำฝนลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้น้ำไม่เกาะกระจกนะคะ
A few moments later.
ก็ครบ 30 ครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดใบปัดโดยที่ปัดน้ำไปด้วยนะคะ
ใครสนใจสั่งซื้อใบปัดคลิกดูใต้คลิปได้เลยค่ะ